วันเสริมุณไปทางเธอถาดมากธะทาดมารุกฐานครในนนทนที่ถูคนเกิดวันพุธกลางคืนยึดแป็นรงใจวันวันวัาพุธทุกวนต้องไปวันสุขไปว่า ีถ้าเป็นแยกจะมีก็น่หาหน้อยอยู่ด้วรเนี่ยใช่ครับตามภาแาเลครับตรงแยก